เจ้าขุน โพสต์ภาพคู่กับสาวปริศนาลงไอจีงานนี้ชาวเน็ตแห่เดาใช่เอิญเอิญเดอะสตาร์หรือเปล่า ด้านพ่อเจเจตรินยังมาคอมเมนต์แซวครอบครัวที่ถือว่าหน้าตากันยกบ้านจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากครอบครัวของเจเจตรินวัฒนศิลป์และปิ่นเกตมณีวัฒนศิลป์คู่สามีภรรยานักร้องและนักแสดงชาวไทยซึ่งลูกชายสามคนของทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเจ้าขุนหรือเจ้าสมุทรเรียกได้ว่าหน้าตาดีจนสาวๆ หลายคนอยากขายขนมจีบให้ไม่พักและแม้จะหล่อน่ารักบ้านรวย ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะควงคนรู้ใจมาเปิดตัวสัก แต่ล่าสุดเมื่อวันพฤหัสบดีที่วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าขุนจักรพัฒน์วัฒนศิลป์นักร้องหนุ่มที่เป็นที่รู้จักในจากผลงานเพลงอย่าเพิ่งคิดไปไกลและลูกชายคนที่สองของวัฒนศิลป์ได้โพสต์รูปภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยภาพดังกล่าวเป็นรูปเจ้าขุนคู่กับสาวปริศนาที่เอามือปิดหน้าไว้ข้างหนึ่ง แต่เจ้าขุนก็ไม่ได้โพสต์รูปภาพพร้อมแคปชั่นหรือแท็กสาวคนนั้นแต่อย่างใด มีเพียงอีโมจิอีโมใจสื่อความเท่านั้นแล้วแบบนี้จะเป็นการเปิดตัวแฟนหรือเปล่านะ แต่แม้จะสาวที่ยืนข้างเจ้าขุนจะเอามือปิดหน้าไว้ แต่ก็ปิดไม่พ้นสายตาของชาวเน็ต เพราะรูปสาวที่เจ้าขุนโพสต์เหมือนเปิดตัวแฟนนี้ มีความคล้ายคลึงกับเอิญเอิญเดอะสตาร์ แต่ต้องมาลุ้นกันว่าจะใช่สาวคนนี้เจ้าขุนมาเปิดตัวหรือไม่ นอกจากคอมเมนต์ชาวเน็ตแล้วคุณพ่อเจเจตรินของเจ้าขุนยังได้มาคอมเมนต์แซวๆว่าเอ๊ะ ทำเอาชาวเน็ตลุ้นไปอีกว่าคงเป็นการเปิดตัวหวานใจหรือว่าที่แฟนเป็นแน่แท้ค่ะ เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งหล่อแถมยังมีหวานใจน่ารักๆข้างกายอีกด้วยค่ะ